สวัสดีค่ะ อุ๊ยมืดเลย สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ Facebook แล้วก็ Socialcam นะคะ วันนี้ตามคลิปนะคะ ก็คือจะมารีวิวม้วนผมนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ โอ้ยเหมือนล้างออกไม่หมดเนาะใต้ตา ค่ะ ก็เริ่มกันเลยนะคะ โดยมีอุปกรณ์นี่ ตัวนี้ แป๊บนึงนะ นี่ค่ะ ซี เค แอล ม้วนผมอันนี้ซื้อมา สี่ร้อยแปดสิบ นะคะ ใครซื้อเกิน สี่ร้อยแปดสิบ บอกเลยว่า เออเอาไม่เกิน หกร้อย เกิน หกร้อย ถือว่าแพง โอเค ก็เดี๋ยวจะมาเริ่ม เริ่มม้วนเลยนะคะ ค่ะ ตั้งมืดนิดนึงนะคะ ขอโทษที ก็ตั้งอุณหภูมินะคะ ไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา แล้วก็แบ่งผมออกมาเป็นสองฝั่งแบบนี้นะคะ ฝั่งหนึ่งก็มัดผมเอาไว้ อืม บางคนอาจจะแบ่งผมเป็นครึ่งหัวนะคะ อย่างเช่น เอ่อ แป๊บนึงนะคะ อย่างบางคลิปนะคะ บางคนจะแบ่งเป็นครึ่งหัว เช่นแบบ อ่า แบ่งครึ่งหัว แล้วก็เก็บไว้อะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมุติเป็นของน้องเกดนะคะ น้องเกดจะทำแบบนี้แล้วก็ม้วนไปเลยนะคะ โอเค ก็แป๊บนึงนะ งั้นตั้ง ตั้งอันนี้ไว้นี่ก่อน เขาจะได้มองเห็นนิดนึง ก็นะคะ เริ่มม้วนจากตรงช่อหน้านะคะ อ่า อ๋อ ไม่ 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 แป๊บนึง แล้วก็แบ่งอีกนะคะ แบ่งอีกหน่อย แบ่งเป็นอย่างนี้ อ่า ช่อล่างช่อบนอย่างนี้นะคะ ก็เหมือนกับแบ่งครึ่งหัวแหละเนาะ อืม แต่ก็คือค่อยๆแบ่งเนาะ โอเค ค่ะ ก็เริ่มม้วนแล้วนะคะ ม้วนช่วง ทำไมถึงม้วนตอนกลางคืน เพราะว่าพอม้วนกลางคืนปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวจะบอกนะคะ พอม้วนกลางคืนปุ๊บ เราจะได้ม้วนตอนเช้าเราได้ไม่ต้องม้วนเยอะ อ่ะ จับช่อหนึ่งพอประมาณนะคะ คือน้องเกดจะเป็นคนที่ชอบเอ่อรวบผมไว้ข้างเดียว คือโกยมาไว้ข้างเดียวนะคะ ก็จะต้องฝั่งนี้ก็ต้องม้วนออก แล้วฝั่งนี้ม้วนเข้า เพราะว่าจะโกยข้างนี้มาไว้ฝั่งนี้ โอเค ไม่งั้นถ้างั้นมันแล้วมันจะรอนมันข้างนี้จะขาดนะคะ ถ้าม้วนออกนะคะ โอเค อ่า จับอันนี้นะคะ เอานี้ไว้ในตัว เอาไอ้ตัวหนีบๆฝั่งนี้นะคะ ไว้ในตัว เข้าหาตัวเรานะคะ จะเป็นการม้วนออก อ่า เข้าหาตัวเรา สักครู่นะคะ แล้วก็ม้วนเลย ให้เฉียงเฉียงขึ้นไปแบบนี้นะคะ นับหนึ่งถึงสิบ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็เวลาปล่อยนะคะ ก็จะปล่อยลงมาแบบนี้ ก็จะปล่อยลงแบบปล่อยตรงๆนะคะ โอ๊ย ร้อนคอสะดุ้งเลยเมื่อกี้ อ่า แล้วมาดูผลรอนที่ได้นะคะ รอนที่ได้จะเป็นรอนแบบนี้ เพราะเป็นคนชอบรอนแบบนี้นะคะ ก็เลยถึง ถึงปล่อย ปล่อยตรงๆ ม้วนเฉียงขึ้นแล้วก็ปล่อยตรง ก็จะได้รอนแบบนี้ ค่อนข้างชอบนะคะ โอเค ทำช่อต่อไป หนูก็ทำไปทั้งหมดเลยนะ อ่ะเดี๋ยวทำช่อล่างให้ดู โอเค เอาม้วนออกนี้ค่ะ ตั้งสี่ห้าองศา นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค แล้วก็ปล่อยตรงๆนะคะ อย่าให้โดนหน้าแบบน้องนะคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้น้องดุ้งเลยค่ะ โดนหน้าที นี่เห็นไหม ก็จะเป็นรอน อ่า มันเป็นรอน รอนนี้ ซึ่งเป็นรอนที่น้องชอบนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวขอม้วนก่อนนะ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งจะมาทำให้ดูต่อ ค่ะ พอด้านล่างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาฉีดสเปรย์และ สเปรย์ของอะไรไม่รู้ว่ามันซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง <laughs> ก็เลยซื้อมานะคะ ก็เป็นรอนดี แล้วก็จับนิดนึง แล้วเราก็ เอาหันหน้าไปทางอื่นนะ อย่าฉีดเยอะเพราะว่า พอฉีดเยอะปุ๊บมันจะกลายเป็นก้อนนะคะ เป็นแข็งเกินไป ต่อมาเดี๋ยวม้วนด้านบนนะคะ อันนี้เราม้วนออกตลอดเลยนะ โอเคค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะ ก็ด้านบนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ฉีดสเปรย์นิดนึงเนาะ อ่า แล้วเราก็ แล้วเราก็ม้วนจับให้ของเขาให้เขาเป็นก้อนนะคะ อันนี้สำหรับคนทำตอนกลางคืนนะตัวเอง สำหรับคนทำตอนกลางคืนแล้วก็แบบว่าตอนเช้าไม่มีเวลาต้องทำตอนกลางคืนแล้วก็เช้าก็จะได้ออกจากบ้านเลยนะคะ ก็ใช้วิธีนี้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวทำอีกด้านหนึ่งเนาะ ค่ะ อีกข้างนะคะ ก็จะแบ่งเหมือนเดิมนะคะ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งบนครึ่งล่างนะคะ โอเคค่ะ แป๊บนึงเนาะ แล้วก็มัดเก็บเอาไว้ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราจะม้วนเข้านะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ค่ะ เราจะม้วนเข้านะคะ โดยเราจะเอาไอ้ตัวหนีบหนีบแก๊บแก๊บตรงนี้นะคะ เอามาไว้อยู่ด้านในตัวเรานะคะ อุ้ย เพราะว่าเวลาหนูตีไปฝั่งเนี้ย ถ้าเราม้วนออกปุ๊บ มันก็จะไปคนละทิศทางกับอันนี้ถูกไหมคะ ฝั่งนี้ มันก็ทำให้รอนคลาย แต่ถ้าสมมติว่าอันนี้เราม้วนเข้าเราหนูตีไปอีกฝั่งหนึ่งแบบเนี้ย มันก็จะม้วนรอนมันก็จะถูกกันพอดีนะคะ ลองลองคิดดูว่า มัน ยังไงอ่ะ อันนั้นออก อันนี้ออก แล้วพอมันรวมกัน มันก็มันก็จะด้านหนึ่งที่ด้านที่ปาดมาก็จะคลาย ส่วนถ้าด้านนี้ด้านนี้ออก ด้านนี้เข้าพอมารวมกัน มันก็จะเป็นรอนออกทั้งคู่นะคะ อืมเพราะฉะนั้นด้านนี้หนูจะทำลอนลอนเข้านะ อันนี้ไว้ในอันนี้ไว้ในตัวนะคะ แล้วก็ม้วนเข้าเลย ม้วนเข้าอย่างนี้เห็นไหมคะว่ามันมีไปไปจริงๆนี้ก็ เปิดปากแก๊บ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 ออกนิดนึงแล้วก็ม้วนเข้าแล้วก็นับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าโอเคสิบห้าทีแล้วก็ปึ๊บปล่อยลงมาตรงๆนะคะ อ่าเราก็จะได้ลอนแบบ ที่เราชอบแล้วเห็นไหม โอเคค่ะเดี๋ยวขอทำให้หมดก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะด้านล่างแล้วก็เหมือนเดิมฉีดเป นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ม้วนม้วนเข้าเนาะม้วนให้เขาจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอตอนเราตื่นนอนปุ๊บแล้วก็คว่ำหัวทีหนึ่งเสยหัวขึ้นทีหนึ่งสวยริจ้า ค่ะเสร็จแล้วนะคะทั้งบนทั้งล่างคราวนี้แล้วก็ฉีดสเปรย์ ด้านบนอีกทีหนึ่ง ค่ะ เนี่ยพอพอสมมติว่าด้านนี้คือด้านนี้ม้วนออกถูกไหมคะด้านนี้ม้วนเข้าเพราะฉะนั้นพอหนูเอามารวมกันตรงเนี้ย มันจะเป็นลอนมันจะเป็นลอนที่ไปทางเดียวกัน ชอบเพราะเป็นคนที่ชอบแบบไปทางเดียวกันเงี้ยค่ะอ่าแล้วพอนี้เราจะนอนใช่ไหมคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอฉีดสเปรย์ก่อน อ่านิดนึง อ่าเข้าตากูเลย อ่าประมาณนี้นะคะเสร็จปุ๊บหนูก็จะมีตัวนี้ ตัวหนีบนี้นะคะ ที่หนีบนี้เนาะ เสร็จปุ๊บก็จะม้วนไว้ เก็บไว้งี้ข้างหลังนะคะ แล้วก็จะม้วนอย่างนี้เลยม้วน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 ให้แน่นที่สุดนะคะเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนี่แหละค่ะม้วนเลยม้วนให้แน่นที่สุดนะคะ เสร็จปุ๊บ เอาขึ้นมาไว้ข้างบนอย่างนี้ แล้วก็หนีบตรงนี้ หนีบตรงกลางหัวนี่นะคะ เพราะเวลานอนตรงนี้พิงตรงนี้ไม่โดนถูกไหมคะเพราะนั้นเราก็อยู่รอดทั้งคืนแล้ว เก๋ไก่ไฮโซนะคะ เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยผมให้ดูก่อน อึ๊บอ่าแล้วก็จะเป็นรอนอย่างนี้นะคะที่ไปทางเดียวกันชอบมากชอบไปชอบเพราะว่าชอบอย่างนี้ไงแต่ถ้าคนปกตินะคะก็ถ้าฝั่งนี้ออกฝั่งนี้ก็ออกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแต่ของหนูชอบไปฝั่งเดียวใช่ไหมคะฝั่งนี้ออกฝั่งนี้ก็ต้องเข้าโอเคนะคะง่ายๆลองไปทำตามกันดูม้วนเฉียงขึ้นสี่สิบห้าองศา ม้วนเฉียงขึ้นแล้วก็จับแกนตั้งแล้วก็ค่อยปล่อยลงมานะคะโอเคไปแล้วนะคะบ๊ายบาย